สวัสดีค่ะ อาจารย์ส้มนลินภัสร์ พิรมวรโภคินค่ะ ส้มจบการศึกษาระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ สาขาการจัดการและนวัตกรรม ปัจจุบันตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทนิรันดร์เอเลเวเตอร์เซอร์วิสจำกัดค่ะ จากประสบการณ์ในการเป็นผู้ประกอบการมา 17 ปีทำให้ดิฉันได้รับความไว้วางใจจากหลายหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน และที่น่าภาคภูมิใจที่สุด เราได้รับความไว้วางใจจากบริษัทยักษ์ใหญ่ บริษัท SCG ค่ะ ให้เราได้ดูแลลิฟต์และบริหารงานก่อสร้าง ส้มชอบเรียนรู้และพัฒนาสิ่งใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพ และอีกบทบาทหนึ่งดิฉันเป็นอาจารย์สอนทางด้านการพัฒนาบุคลิกภาพด้วยค่ะ ได้มีโอกาสไปถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับหลายหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงมหาวิทยาลัยต่างๆ ด้วยค่ะ และมีคอร์สสำหรับบุคคลทั่วไปที่สนใจที่จะพัฒนาตัวเอง พัฒนาในเรื่องของบุคลิกภาพ พัฒนาเรื่องของการแต่งตัว คอร์สนี้เราจะมีจัดขึ้นทุกเดือนค่ะ บุคลิกภาพที่ดีและภาพลักษณ์ที่ดีเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ เพราะบุคลิกภาพที่ดีย่อมดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเรา ความสำเร็จและโอกาสทางหน้าที่การงาน โอกาสในเรื่องต่างๆ จะตามมาอีกมากมายเลยค่ะ